ที่นี่ค่ะนี่น่าสนใจละลาวค่ะ กับตลาดหลักทรัพย์สัญจรหาดใหญ่ครบเครื่องเรื่องลงทุนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตลาดหลักทรัพย์สัญจรหาดใหญ่ครบเครื่องเรื่องลงทุน หุ้นไทยหุ้นนอก future option สองสิงหาคมนี้ค่ะ ตลาดหลักทรัพย์สัญจรหาดใหญ่ครบเครื่องเรื่องลงทุน หุ้นไทย หุ้นนอก future option upskill หาไอเดียเทรดทางมือใหม่และก็มือโปรในวันเสาร์ที่สองสิงหาคมนี้พลาดไม่ได้นะคะ เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่แปดขึงเลยที่โรงแรมบุรีซี่ภูหาดใหญ่จังหวัด
ค่ะ
songkhla ที่ห้องแกรนด์บอลรูมค่ะ โดยในปีนี้เนี่ยผู้ร่วมงานก็จะได้อัปเดตสภาวะสถานการณ์การลงทุน พร้อมรับฟังสัมมนาจากวิทยากรที่มีความรู้และก็ประสบการณ์กับหัวข้อที่น่าสนใจ ตลอดจนหัวข้อสัมมนาอื่นๆที่ไม่ควรพลาดจากกูรูและก็นักวิเคราะห์ชื่อดังอีกมากมายเลยนะคะเช่นสแกนตลาดจัดพอร์ตหุ้นไทย
อืม
วี เอส หุ้นนอก เจาะกลยุทธ์ทำกำไรช่วงวิกฤต และก็อีกหลากหลายคอหัวข้อเลยนะคะที่จะ
มัน
มาให้ความรู้กันค่ะ
น่าสนใจมากนะคะ นอกจากนี้เนี่ยภายในงานก็ยังมีบริการทางการเงิน มีโบรกเกอร์ชั้นนำมาเปิดบูธให้บริการต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดบัญชี การจัดพอร์ต การให้คำปรึกษา แล้วก็การวางแผนลงทุน รวมถึงไอเดียเทรดค่ะ รวมถึงการแนะนำแล้วก็สาธิตการใช้งานแอป เครื่องมือลงทุนยุคใหม่นะคะ แล้วก็ทางเลือกการลงทุนต่างๆ เพื่อจะ upskill ให้นักลงทุนเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็มีความมั่นใจ สามารถเริ่มลงสนามการลงทุนได้ทันทีภายในงานนั่นเองค่ะ